ก็ล่วงรถอะครับ แกงกูล้ออยู่ข้างบนนี่หว่านี่ไงเหลือไอ้กูมไอ้กูมอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยพี่สตาร์ลีก
สรุปไอ้กูมมันอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ย
มันชน จะล้มจะล้มแล้ว สวยจะล้มจะล้มแล้วจะล้มแล้ว ได้ไงไก่ตัวหนึ่งจริง
กูก็ยิงล่วงรถซะ
เขาเรียกว่าฟาร์มปิด ตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยมึง
ไปไงล่ะ
วันนี้พี่นิวไม่เล่นไอ้นี่เหรอวาโล
มั่นใจยังไงเดียว
ตัวนี้พี่เป็นคนยิงเองทำไมอ่ะ
โหสุดจัดเลยพี่เยี่ยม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 
เออก็ล่วงรถอะครับ
มันแปลกตรงที่ว่าพี่เคาะล่วงรถแต่คนที่อยู่ในบ้านสเปรย์ไม่ล่วงพี่งงปะ
พี่ก็งงเหมือนกันวะ
กูไม่มี
เออ
กูไม่ตบไอ้สัตว์แม่
เหี้ยกูย่อคำนี้ว่ะไอ้เหี้ย
เองก็พูดแล้วพูดว่ะ
ไก่เปล่านั่นอ่ะ
เฮ้ย แกงกูล้ออยู่ข้างบนนี่หว่าตีวันนั้นน่ะเสียงปักปักปักล่วงเลยน่ะ
ได้เวลาวิ่งขึ้นเขาแบบหน้าเออเราอะ เราวิ่งไปนี่เลยอ๋อมีรถนี่หว่า
คน มีรถนะพี่รถ
วิ่งหนีสัตว์ เกือบโง่คนเดียวแล้วกู
นี่ไงสตาร์ลิกจริงด้วยตีเจน
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วมาเถอะ
ไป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 ปีนเขาปีนเขาปีนเขา
คิวคิว
แถวเนี้ยเนี่ยใช่ใช่ใช่ตรงนี้ ลาลาลา อุ้ยจะตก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 อุ้ย
ไอ้ล้อน่ากลัวไอ้ โอ้ยเกาะไม่ได้อ่ะ แม่งเหลี่ยมมุมแม่งน้อยชิบหายเลยแต่มึงจะกระซิบตอนที่อะไร
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยเออสตาร์ลีกแน่เลย
ใต้ตีนอ่ะ ไอ้ที่เอาได้ฟรีดึงเอาโอ้โหเขาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ยเอ้ย
ได้ รอ จริง
เอายังหนึ่งสองสาม
เอาป่ะ สอง
โอ้ยยัง โอ้โห
เฮ้ยดิหนึ่งสอง
เฮ้ยหลังยิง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  หลังยิง ไอ้เหี้ยแจนนี่หว่าขับรถไปซ้ายไอ้เหี้ยเหลือไอ้กูมไอ้กูมอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยพี่สตาร์ลีกไอ้สัตว์
กูมหายวะไอ้เหี้ย
เออเกือบหมด เฮ้ยข้างล่างเรากูอยู่ข้างล่างเรา
กูก็ว่าอยู่ก็กูบอกแล้วมันอาจจะอยู่ข้างล่างเราเนี่ยขับรถอยู่ใช่ปะ
ไฮไลท์ไฟอะไฮไลท์
ฮัลโหลมันขับมอไซค์ไปไหน มันไปดักหน้าเรา ว้ายโอ้
อุ้ยเหี้ย
มันอยู่ข้างบนเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่ ตรงนี้มันจะมีเหมือนแอก
ไม่ใช่วะ ไม่ใช่กูมวะ
น่าจะหมั่งสี่ตัว
เฮ้ยกูอยู่แล้ว
ไหน มาร์กไหนวะ
มาร์คสองเขามั้งมาร์คสองเขามาร์คสองเขา
อุ้ยเราดูหัวไอ้เหี้ย
นิวเล่นกับนิวร้อยก็ได้
สรุปไอ้กูมมันอยู่ไหนแน่วะเนี่ย
เหี้ยห้องบัดไส้กูอยู่อะ
เฮ้ยอยู่หลังน้ำตัวเดียวตัวเดียว ไม่โดนวะอยู่หลังห้องน้ำอยู่หลังห้องน้ำลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไหนวะพี่นิว
เขาปัดไส้กูอะ
เฮ้ยมันขึ้นรถขึ้นรถ หนีอย่าล่วง หนีอย่าล่วง สุดจัดก็ได้บอกหลานลาออกยังบอกว่าสุดจัดเลยอะ ยิงบนรถโคตรแม่น
พี่นี่ตาย พี่นิว
โอ้ไม่ให้กูสองนะก็บอกแล้วว่ามันมีกูก็นึกว่ามึงจะแบบไปเดินไปเอาไปเคลียร์ให้ก่อนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยไม่ใช่ เออทำไมมึงไม่เคลียร์ขวาให้ก่อนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูบอกตั้งนานและไอ้เหี้ยยิงอย่างฟรีไอ้สัส
สองตัวหน้ากูมีหมอยติดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะ เอายัง เอายัง
เล่นกันสองคนนะ
เอายังมันเล็งมึงอ่ะเอายัง
หนึ่งสองสาม
วะ
มันจะคานไปให้เพื่อนชุบ เอาตาย ดูแล้วแต่หาไม่เจอ เจอละ
เฮ้ย ทางซ้ายกูมี ไปเข้าหลังบ้านเลยไปเข้าหลังบ้านเลยเจอ สวย
เฮ้ยไอ้เหี้ย กูคนเดินคนมาไอ้สัตว์เอ้ยนึกว่าเกมผีไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่เต็มหน้ากูเลย
ไอ้เหี้ย
นอนอยู่นอนมันนอนอยู่
มองไม่เห็นเลยอะ เหี้ยขนาดกูมองจอที่กูยังมองไม่เห็นมันเลยอะไอ้เหี้ย
เราไม่คิดว่ามันจะนอนใกล้ขนาดนี้
ได้สิ
ไอ้
ไอ้สัส